สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เอส เอส ซี Watch Talk นะฮะ Watch Talk ตอนนี้ ผมจะมาถามเพื่อนๆว่า เพื่อนๆชอบ Limited Edition ไหมฮะ คำว่า Limited Edition ก็คือผลิตอย่างมีจำนวนจำกัด เพื่อนๆหลายคนต้องบอกว่า โอ้ผมชอบ Limited Edition เพราะมันจะไม่เหมือนรุ่นปกติ หลายๆคนจะบอกว่าผมไม่ชอบ Limited Edition เพราะ Limited Edition ส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ใช่รุ่นปกติ มันจะออกแบบขาดๆเกินๆ มันจะไม่สวยเท่า มีทั้งสองความคิดนะฮะ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเป็นคนชอบ Limited Edition ยิ่ง Limited Edition ที่มีจำนวนผลิตยิ่งน้อย ผมก็ยิ่งชอบนะแต่แน่นอนราคาต้องไม่โดดนะฮะซึ่งตัวผมเองเนี่ยว่าหลังจากที่ผมได้เข้ามาสู่พูดง่ายๆคือธุรกิจนาฬิกานะผมก็ได้ explore กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แล้วเราก็มาถึงจุดๆหนึ่งก็คือว่าการทำ limited edition เนี่ยที่ผมชอบไปบ่นนาฬิกาหลายๆยี่ห้อเนี่ยเอาเข้าจริงๆแล้วบางทีมันไม่ง่ายนะบางทีมันไม่ง่าย สาเหตุที่มันไม่ง่ายก็เพราะว่าการผลิตจำนวนน้อยๆเนี่ยการที่เราจะทำ part ขึ้นมาเป็นตัวพิเศษเนี่ยมันทำได้ยากแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่า ราคามันก็จะแพงหรือว่าก็ไม่ค่อยมีคนอยากจะทำแต่ด้วยเทคโนโลยีอีกเช่นกันนะที่ปัจจุบันนี้มันมันมันค่อยๆก้าวหน้าล้ำหน้าทันสมัยขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะมีเทคโนโลยีบางอย่างที่จะทำให้การที่เราผลิตจำนวนที่น้อยลงเนี่ยมันไม่ยากเท่าสมัยก่อนงั้นตอนนี้เนี่ยผมก็เลยแบบเออนะ limited edition เนี่ย ก็มองแบรนด์ไหนถ้าทำ limited edition มาแล้วเราถูกใจ ผมก็ยังซื้ออยู่นะ แต่ในขณะเดียวกันตัวผมเองผมอยู่ใน แวดวงนาฬิกา แล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับนาฬิกาด้วยแล้วเนี่ย Bangkok Independent Watch Gang ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เพิ่งจบไปเนี่ยผมก็มีเอานาฬิกา Edox นะมาทำ Limited Edition ซึ่งทำเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะซึ่งในปีนี้เนี่ยผมก็เช่นกันนะผมก็อยากที่จะมีนาฬิกา Limited Edition จะทำมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ ครั้งนี้คงไม่ใช่ทำแบรนด์เดียวละก็คงจะทำหลายๆแบรนด์ ขนาดยังไม่ได้ทำแค่คุยนี่ผมก็เริ่มสนุกแล้วว่าเออนะเพราะการทำ Limited Edition เราก็ต้องมานั่งนึก ธีมว่าธีมงานมันจะเป็นอะไร Limited Limited เรื่องอะไร แล้วคนจะสนใจไหม แล้วถ้าเราก่อนที่เราจะขายจริงเรามา pre pre order เนี่ย เพื่อนๆจะสนใจหรือเปล่านะ คือถ้า โยนหินถามทางนะ เพื่อนๆจะว่าทำการค้าก็ได้ไม่เป็นไร ผมผมมันโยนหินถามทางอย่างนี้เลยว่า ถ้ามีเพื่อนมาคอมเมนต์ข้างล่างว่าสนใจนะ อาจจะอยากเข้าร่วมนะ เราจะ เอาข้อมูลมาเปิด <laughs> เพราะจริงๆพวกนี้ก่อนที่เราทำเป็น limited edition เราจะไม่เปิดข้อมูลกัน เพราะเปิดมันก็มันก็เป็นความลับทางการค้า มันก็ทำให้คนไม่ว้าวนะ แต่ถ้ามีคนที่อยากสนใจที่อยากจะ pre order เนี่ยจำนวนถึงจำนวนหนึ่ง ผมก็อาจจะมามาเปิดนะค่อยๆเปิดว่าถ้าแบบนี้สนใจไหม ถ้าแบบนี้สนใจไหม อยาก pre order ไหม เพราะตอนนี้ที่ผมผมคิดไว้ในใจเนี่ยเราเราจะทำ limited edition ออกมาขายเองเนี่ย ก็จะทำจำนวนที่ค่อนข้างน้อยนะ ค่อนข้างน้อยคือน้อยจริง ๆ ตอนนี้คือพยายามจะทำให้มันเป็นหลักหน่วย เพื่อนๆเข้าใจคำว่าหลักหน่วยนะฮะ ก็คือต่ำกว่า สิบ นั่นเองนะ พยายามพยายามนะ เพื่อจะให้มันแบบหนึ่งคือ exclusive นะมันมันมันเป็น limited จริงๆ อันที่สองก็คือกลัวขายไม่หมด <laughs> นะทั้งสองความรู้สึกนะฮะแต่เอาจริงๆแล้ว limited ถ้ามันเยอะเกินไปมันก็ไม่สนุกมันก็ไม่ มันก็ไม่ limited แบบแท้จริงนั้นก็อยากที่จะทำอะไรที่มันเป็น limited จริงๆ ให้มันออกมานะฮะ และในปีนี้เนี่ยผมก็มองว่า limited edition เนี่ยในในแบรนด์ต่างๆนี่มันจะเป็นยังไงนะนาฬิกา major brand ต่างๆเนี่ยนอกจาก Rolex นอกจาก Omega Patek Philippe พวกที่ high เกินไปแล้วเนี่ยเขาก็ส่วนใหญ่ก็จะมี limited edition กันนะฮะ ซึ่ง limited edition กันที่ออกมาเนี่ยทำกันออกมาเนี่ยก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีนะแต่ประเด็นมันก็คือข้อหนึ่งละคือมันแพงมากข้อสองละ คือจำนวนผลิตบางตัวเยอะมากนะ เยอะจนผมคิดว่ามันไม่ค่อยเหมือนกับ limited เท่าไหร่นะ นั้น ผมก็ถามเพื่อนๆว่า ถ้าเป็น limited edition เนี่ยเพื่อนๆคิดว่ามันควรจะมีคุณสมบัติยังไงเนี่ยที่เพื่อนๆจะมาตอบว่าสนใจไม่สนใจที่ที่ผมพูด limited เนี่ยนะลองคอมเมนต์ให้ผมฟังหน่อยว่า limited edition มันควรจะมีคุณสมบัติอย่างไรนอกเหนือจากผลิตน้อยแล้วมันควรจะแตกต่างกับรุ่นปกติไหมมันควรจะแตกต่างขนาดไหนนะลองลองลองคอมเมนต์กันมาดูนะผมจะได้เอาคอมเมนต์นี้ไปใช้ <laughs> เป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นการทำ survey แล้วผมเอาเอาเอา คำตอบเนี่ยไปใช้ในงานจริงนะซึ่งถ้า เพื่อนๆเป็นคนเสพนาฬิกาถึงจุดจุดหนึ่งได้ฟังคลิปของผมเรื่อง โอ อี เอ็ม โอ ดี เอ็ม จริงๆจังๆเพื่อนๆจะรู้ว่าเอาจริงๆแล้วทุกวันนี้เนี่ยนาฬิกาแทบทุกยี่ห้อเนี่ยถ้าเราไม่ได้ออกแบบเอง เราจ้างเขาออกแบบเราจ้างเขาผลิตจ้างเขาประกอบแบรนด์เล็กๆส่วนใหญ่ โอ ดี เอ็ม โอ อี เอ็ม ทำอยู่สองอย่างนะแทบจะไม่มีใครประกอบนาฬิกาเองเลยนะ ของเราปีนี้อาจจะมีบางรุ่นที่เราที่จะ ออกแบบเองจ้างโรงงานผลิตชิ้นส่วนแล้วเราจะนำมาประกอบเองแล้วการตอนนั้นนำมาประกอบถ้ามีเพื่อนๆคนไหนที่จองเราจะเชิญมาดูวันที่ประกอบประกอบเสร็จพอใจไม่พอใจอย่างไรแล้วก็ คนที่ประกอบให้เราจะให้เขาเซ็นชื่อโอ้มันก็จะเป็นกิมมิคนะฮะหรือเพื่อนๆอยากจะมาประกอบเองอยากจะมามีส่วนร่วมในการทำนาฬิกาตัวเองก็ยินดีเช่นกันนะ เรื่องพวกนี้มันก็จะทำให้มันเป็นกิมมิคหรือเปล่านะฮะที่ผมก็พยายามจะคิดนะว่า นาฬิกานอกเหนือจากเป็นนาฬิกาแล้วเนี่ยมันเป็นความทรงจำไหมมันเป็นเรื่องราวที่เราควรจะนำมาเล่าไหมถ้ามันใช่ถ้ามันเป็นอย่างนั้น การที่เรามาสร้างเรื่องราวให้กับเขาการที่เราไปทำทำให้มันเป็นหนึ่งในความทรงจำของผู้ที่จะสวมใส่เขาจะว้าวกับมันหรือเปล่าส่วนตัวผมเองถ้านาฬิกายี่ห้อในฝันผมถ้าเขาให้ผมไปมีส่วนร่วมในการประกอบกับเขานะให้คนที่ประกอบเนี่ยเขาอธิบายต่างๆให้ผมฟังหรือว่าผมอาจจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการที่จะสมมติเข็มเขาทำออกมาสามสีให้ผมเลือกสีแล้วก็นำสีนั้นไปประกบใส่เข้าไปในนาฬิกาของผมแล้วในใบประกาศนียบัตรหรือว่าใบ warranty card มีลายเซ็นของผู้ผู้ประกอบเราบอกว่า for สำหรับใครโอ้มันคงจะเจ๋งน่าดูนะก็ไม่รู้จะเป็นจริงได้หรือเปล่า แต่สำหรับ นาฬิกายี่ห้อของผมถ้าเพื่อนๆลอง request มาดู <laughs> เป็นไปได้ เพราะทุกอย่างถ้าเป็นของเราเองมันเป็นไปได้ทั้งนั้นนะนั้นช่วงนี้ผมก็ มีการคุยโปรเจกต์พวกนี้ก็อย่างที่ผมบอกผมเป็นคนชอบนาฬิกา limited แล้วก็เป็นคนชอบ ความ แปลกใหม่ท้าทายนะนั่นแค่แค่มาคิดเรื่อง limited เนี่ยก็เริ่มสนุกละ ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะสนุกกับผมหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์ดูนะฮะถ้าเพื่อนๆคอมเมนต์กันมาเยอะผมก็จะมาแวบๆมาเปิดนะฮะแล้วถ้าเพื่อนๆสนใจเราก็จะเปิด pre-order กันนะฮะ แต่รับนู่นเลยนะปลายปีนะเก็บตังค์มีเวลาเก็บตังค์นาน ก็ลองดูครับชอบไม่ชอบยังไงก็ลองดู ฝากคอมเมนต์ด้วยนะฮะ ชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์เลยนะฮะถ้าอยากจะร่วมก็คอมเมนต์เลยนะฮะ ถ้าไม่ชอบก็ อย่าด่าผมเลย <laughs> บางบาง Let's Talk มีมีมีบางเรื่องไปแตะโดน นู่นนี่นิดๆหน่อยๆโอ้โห นะคอมเมนต์มาบางคอมเมนต์ผมก็แบบ ผมว่าผมพูดเป็นกลางที่สุดแล้วนะ <laughs> เอานะเอานะเมื่อออกคลิปแล้วก็อย่าบ่น เอาเป็นว่าชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์นะฮะด่าได้แต่อย่าแรงขี้น้อยใจนะฮะ พูดเหมือนเดิมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับก็หวังว่าเราจะมาได้ทำโปรเจกต์อะไรร่วมกันตอนนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ